สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่วงมหัศจรรย์อุตสาหกรรม คุณผู้ชมคะในปัจจุบันนี้นะคะ กระบวนการผลิตในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยมีวิธีการจัดการให้ของเสียลดลง หรือว่าน้อยอย่างที่สุดเลยล่ะค่ะ รวมถึงสามารถนำเอาของเสียกลับมาใช้เป็นของดีได้ด้วย แต่ว่าจะมีวิธีการอย่างไร และจะทำในรูปแบบไหนเนี่ยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ปัจจุบันจังหวัดสงขลาได้มีการนำของเสียจากโรงงานที่ทำอุตสาหกรรมต่อเนื่องจากการเกษตร เช่น โรงยาง โรงปาล์ม โรงสี โรงงานอาหารทะเล นำกากที่ไม่อันตรายมาทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ซึ่งนอกจากจะเปลี่ยนของเสียเป็นของดี สร้างรายได้แก่โรงงานแล้ว ยังเป็นการส่งเสริมรายได้ภายในชุมชน
จังหวัดสงขลานั้นก็ถือว่าเป็นจังหวัดทางเศรษฐกิจที่สำคัญจังหวัดหนึ่งในภาคใต้นะครับ ก็มี จี พี พี ถึงประมาณกว่า สองแสน ล้านบาทนะครับ และรายได้ต่อหัวของ จี พี พี แสนสามหมื่น ทางอุตสาหกรรมจังหวัดสงขลาได้นำเสนอโครงการที่เกี่ยวกับ ทางธนาคารกากอุตสาหกรรมมานะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นแนวคิดโครงการที่ผมก็คงจะพยายามดูว่าจะผลักดันโครงการนี้ไปได้หรือไม่อย่างไรในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ กากอุตสาหกรรมที่ออกจากโรงงานเนี่ยสมมติว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ประมาณ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าเท่าที่เราทำการวิเคราะห์ในเบื้องต้นเนี่ยสามารถที่จะนำกลับมาใช้อีกส่วนหนึ่งอาจจะเป็นกากอุตสาหกรรมที่มีมีระดับพิษอยู่ก็อาจจะต้องส่งไปตามโรงบำบัดกากที่สมควรต่อไปนะครับ
ปัจจุบันจังหวัดสงขลาได้มีการนำของเสียจากโรงงาน ไม่ว่าจะเป็นกากปาล์ม เศษวัสดุจากพืช จากซากสัตว์ หมุนเวียนกลับมาทำเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ซึ่งนอกจากจะทำให้คนในชุมชนมีงานทำ ลดต้นทุนในการผลิตทางการเกษตร และยังเป็นการส่งเสริมรายได้ภายในชุมชนอีกด้วย ตรงจุดนี้เองจะสามารถต่อยอดขยายเป็นรายได้เศรษฐกิจของจังหวัดต่อไป
ทำให้เกษตรกร ลดต้นทุนในการ ใช้จ่ายทางด้านการเกษตรทำให้ เกษตรกร ได้กำไรเต็มที่ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยจากต่างชาติมา เราทำเองใช้เอง กำไรก็เป็นของเอง ได้ประโยชน์ภาพรวมทำให้ พวกโรงงานต่างๆกำจัดน้ำเสีย ไม่ยุ่งยากในการกำจัดเอามาส่งให้ผลิตปุ๋ยให้เกษตรกรเนี่ยเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายในการผลิตสินค้าทางการเกษตร เราไม่เสียดุลการค้าทางต่างชาติแน่นอนถ้าเราทำแบบนี้ได้ประเทศไทยก็แข็งแรงเดินหน้าได้ตลอด
สำหรับขยะอันตราย สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสงขลา ได้เสนอโครงการธนาคารกากอุตสาหกรรม เพื่อรวบรวมกากของเสียอุตสาหกรรมของจังหวัดที่ยังมีไม่มาก นำไปส่งกำจัดยังโรงบำบัดอย่างถูกต้อง แล้วค่อยมาเก็บค่าใช้จ่ายจากผู้ประกอบการ ป้องกันการแอบลักลอบทิ้ง โดยรัฐเป็นเจ้าภาพ
และเรื่องราวที่เราได้ชมไปทั้งหมดนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นวิธีการจัดการของเสียให้ลดน้อยลงค่ะ ที่สำคัญเนี่ยสามารถเปลี่ยนของเสียให้กลายเป็นของดี การทำอุตสาหกรรมแบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นอุตสาหกรรมยุคใหม่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและชุมชนอย่างแท้จริงค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ช่วงมหัศจรรย์อุตสาหกรรมต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ